เริ่มต้นวันค่ะ แบบไม่มีไอ้เพื่อนชัง ในเมื่อไอ้ฝ้ายมันไม่เลือกเราเราก็ปล่อยมันไปเว้ย ชีวิตเราต้องเดินต่อไป
มีคนชอบถามว่าแพรกับฝ้ายอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยไหมวันนี้เป็นต้นเลยค่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่เพื่อนรักมาเลือกผู้ชายอะทุกคนแพรเลือกที่จะกินมื้อเช้าด้วยอะไรแซ่บๆร้านแม่นาเลย
วัน ก็ ส่วน
safe zone ของเราส้มตำปลาร้าแซ่บมากถ้าเพื่อนชังอยู่มันก็จะบ่นว่ากินของเผ็ดอะไรแต่เช้าแต่วันนี้นางไม่อยู่ไงแพรก็จะกินเอ้ยจะใช้ชีวิตให้เต็มที่เลยแล้วยิ่งได้มาอยู่กับยายผ้าสามสีแล้วเราก็ไม่มีใครห้ามใครไปนี่ไหมไปกินนี่ไหมกินมีอยู่แค่นี้ชีวิตก็สดใสอยู่ดีๆจนกระทั่งมีคน call มาบอกว่าตอนนี้อยู่ที่วัดพาผู้ชายไปทำบุญจ้าสาธุบุญด้วยจ้าเราก็ไปกันต่อค่ะทุกคนเติมมัทฉะเสร็จก็ออกเดินทางได้รู้สึกว่าวันนี้ท้องฟ้าสวยเป็นพิเศษจริงๆวันนี้แพรตั้งใจว่าจะมาทำสวยแต่หมอบอกว่าสวยอยู่แล้วไม่ต้องทำอนุญาตให้เกียรติได้แต่อย่าแรงเลยเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถนัดดีกว่าก็คือเดินสายกินพร้อมแฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนสองท่านณตลาดแม่กลองแดดวันนี้ก็คือแรงได้ใจไปเลยแต่ทนได้เพราะอยากกินบะหมี่อร่อยๆค่ะนี่เลยร้านกล่องเส้นบะหมี่ก็คืออร่อยเลยแพรเป็นคนชอบกินบะหมี่มากทุกคนชอบจนไปเรียนทำเส้นบะหมี่แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ในการที่จะทำมาแล้วครบทุกอย่างที่นวดแป้งใดๆเครื่องตัดเส้นมีหมดแต่ติดอย่างเดียวคือยังไม่ได้ทำไม่รู้ว่าตอนนี้เครื่องตัดเส้นสนิมกินไปหรือยังอาศัยจังหวะชุลมุนเบิ้ลต้มยำเส้นปลาอีกสักถ้วยกินกับเพื่อนนะถ้วยนี้ออกตัวไว้ก่อน
เอ้า ชี ทั้ง ปะ รู้สึก พร้อม นั่น แดด นี่ เส้น เลย อ่ะ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วค่ะวันนี้
ได้ถั่วต้มกลับมากินแก้ง่วงบนรถพอหนังท้องตึงหนังตามันก็หย่อนตามระเบียบค่ะพอกลับถึงบ้านก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนตัดภาพมาที่มื้อเย็นใช่เราตามตัวไอ้เพื่อนช้างกลับมาได้แล้วถ้าแม่ดูอยู่คือแพรใช้พลังสุดแรงกายแรงใจเท่าที่มีแล้วกว่าจะตามตัวนางกลับมาได้แต่ไอ้เพื่อนช้างมันบอกว่าเปล่าเลยจ้ะฉันจะกลับมากินสลัดผักไม่ได้เกี่ยวกับที่แพรตามแล้วยายผ้าสามสีออกกำลังกายเสร็จก็ตามมาสมทบ
ทุกมื้อเลยนะ เจอกันบ้าง ตั้งแต่มื้อเช้ายันมื้อเย็นน่ะ
สรุปภาพรวมของการใช้ชีวิตแบบไม่มีไอ้เพื่อนรักวันนี้ก็คืออิ่มจุกทุกมื้อและมื้อเย็นของแพรก็ยังคงเป็นบะหมี่เหมือนเดิม